ถ้าคุณสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ คุณจะขอพรอะไร วันนี้ขอตั้งคำถามที่น่าคิดอย่างหนึ่ง คือถ้าเราสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ เราจะขออะไร จะขอความร่ำรวย จะขอบ้าน จะขอทรัพย์สิน จะขอแฟน จะขออะไร แน่นอนว่าทุกคนก็คงมีคำตอบในใจ แต่กว่าจะเลือกคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้าย คำตอบที่ชัดเจนที่ต้องการที่สุดในชีวิตเนี่ยได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง การที่เราจะขอพรแค่ข้อเดียวให้กับชีวิตของเรา แสดงว่าสิ่งนั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เป็นสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิต และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเข้าถึงคุณค่าหรือแก่นที่เราจะขอได้มากแค่ไหน เหมือนการที่เราได้มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นเราทำบุญทำทาน ถ้าโดยทั่วไปเวลาทำทานก็ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้เกิดมาไม่อดอยาก อย่างนี้ก็เป็นการขอ ขอพรที่ต่อ มัน มันก็เป็นการขอพรได้ ไม่ผิดไม่เสียหาย แล้วก็ผลมันก็จะต้องเป็นตามนั้นอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ขอก็เถอะ แต่ว่าการที่เราจะขอสิ่งที่มันเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตของเราอะ มันได้แค่ข้อเดียวอะ เราต้องการอะไร สิ่งเนี้ยเรา มันก็ เราต้องมาตั้งคำถามอะ เรา เราใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย เราต้องการอะไรที่สุดในชีวิตของเรา ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดเลยเนี่ย เรา เรา เราก็จะใช้ชีวิตแบบทั่วๆไปอะ ทำมาหากินกลับบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็ เราก็อาจจะไม่ได้แสวงหาสิ่งที่มันเป็นแก่นสารสาระสำคัญ เหมือนพระพุทธเจ้าตอน ตอนที่พระองค์ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วออกผนวดเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าพระองค์ไม่ได้สะกิดใจหรือไม่ได้มองเห็นเทวทูตสี่เนี่ยแก่เจ็บตายสมณะเนี่ย พระองค์ก็คงไม่พบกับความต้องการตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดในชีวิตมันคืออะไร แต่พอพระองค์ได้พบแล้วก็พบคำตอบว่า พระองค์ไม่อยากจะมามีความทุกข์แบบนี้ ไม่อยากจะมาเกิดมาก็ต้องมาแก่แบบนี้ ต้องมามีสภาพเจ็บป่วยแบบนี้ ต้องมาตายแบบนี้ พระองค์ปรารถนาความสงบ ความสันติ ความไม่มีทุกข์ ไม่ต้องมาทุกข์ซ้ำซาก ไม่อยากจะเป็นอย่างเนี้ย อยากจะพ้นอย่างเนี้ย ทั้งๆที่ พระองค์ก็มีความสุขทุกอย่าง มีลาภยศสรรเสริญ มีทุกอย่างที่เป็นความสุขที่ทางโลกเขาปรารถนากัน แต่ว่า แต่ แต่พระองค์ก็มีสติปัญญาที่เห็นว่า มันเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวอะ ต่อให้จะยังไม่ได้บรรลุมรรคผลก็เถอะ แต่ว่าท่าน ท่านก็เห็นว่าวันหนึ่งท่านก็จะต้องแก่แบบเนี้ย จะต้องไม่งามอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยเรายังหนุ่มก็จริง เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว เราก็ดูตัวเองโอ้งดงาม แต่เวลามันผ่านไป เวลาผ่านไปเรื่อย เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเป็นแบบนั้น ก็คือเราก็จะต้องมีสภาพหนังเหี่ยวหย่อนยานเจ็บป่วยตายพัดพราก เนี่ยพอเห็นอย่างนี้พระองค์ก็เลยเกิด เกิด เกิด คือพบคำตอบ สิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิต ก็เลยออกแสวงหา เช่นเช่นเดียวกับชีวิตของเรา ถ้าเราสามารถพบเจอสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตได้ คุณคิดว่าเราจะมีความสุขแค่ไหน แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่พบก็ได้ หรืออาจจะพบแล้ว แต่ว่าเราจะไปถึงหรือเปล่า มันก็อยู่ที่ความภาคเพียรพยายามของเรา เราต้อง เรา เรา เราต้องการสิ่งนั้นแค่ไหนอ่ะ การที่คน การที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ มันต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการสิ่งนั้นแค่ไหน อยากจะได้มันมากแค่ไหน ถ้าอยากได้น้อย มันก็ มันก็กำลังมันก็น้อยอ่ะ ถ้าอยากได้มากปรารถนามาก มันก็จะมีกำลังมีความเพียรมาก ฉะนั้นก็ เราต้องหาสิ่งนี้ให้เจอ สิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตของเรา เพื่อการเกิดขึ้นมาของเรามันจะได้ไม่เสียเปล่า ถ้าเราต้องการความสุข เราก็จะต้อง ทำตนให้มีความสุขให้ได้ เราต้องการพ้นจากทุกข์ เราก็ต้อง ทำตนให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ คือต้องการแบบไหนก็ทำให้มันเป็นแบบนั้น แต่สำคัญคือ เราจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่สำคัญก็คือ เราพบหรือยังว่าชีวิตของเราต้องการอะไรที่สุดในชีวิต จงหามันให้เจอ แล้วชีวิตของเราอาจจะไม่โดดเดี่ยว ไม่อ้างว้างอีกต่อไป